สวัสดีครับ Ford Next Gen นะครับ วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะแบบหุ้มเรียบลาย VIP นะครับ สไตล์หรูหรา จริงๆก็เหมาะกับตัวรถรุ่นนี้นะครับจะเห็นว่าด้านข้างเขาก็จะมีลายเป็นแบบนี้พอดี อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าเลือก เป็นหนังสีดำล้วนนะครับ ตัวนี้ก็ดำ ตัวนี้ก็ดำ ทำได้นะ สวยคมเข้มแบบนี้ดูหรูหราเลยทีเดียว นี่ ตะเข็บก็สีดำนะครับ หนังเป็นหนังสังเคราะห์ PVC เกรดพรีเมียมหนา 1 มิลนะครับ รับประกัน 2 ปีเต็ม อายุการใช้งาน 4-5 ปีหรือนานกว่า บางท่านเนี่ยที่เป็นลูกค้าเก่าแก่ของทางร้านเนี่ย 7-8 ปีก็ยังมีเลยนะ การติดตั้งของทางร้านนะครับ เรียบร้อยเข้าตรงพลาสติกเรียบร้อยดีนะครับ ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกส่วน ปรับโทษนะครับ ปรับเลื่อนได้ ไม่มีปัญหาไม่กลไกไม่ติดขัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่ง โอเค แน่ สำหรับอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกัน แบบนี้ หลังเบาะหน้าจะมีกระเป๋าให้นะครับ ทั้งสองข้างเลย สีหนังเลือกได้นะ ใครที่บอกว่า อยากได้สีอื่นนะไม่อยากได้สีดำเลยทำได้ไหมทำได้ สั่งนะครับ สั่งประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มานัดติดตั้งที่หน้าร้าน สวยๆแบบนี้ก็ทักร้านอัลติเมทได้นะครับ ทั้งช่องทางทางไลน์แล้วก็ทาง Facebook นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ